หลังจากที่ได้เรียนเราล่ามได้นานขึ้น เราไม่เหนื่อย เราสนุกกับการล่ามมากขึ้น เราเพลิดเพลินกับการที่เราได้พูดแล้วคนฟังก็เข้าใจ ผมประทับใจมากครับ
คอร์สเนี้ยค่ะไม่ใช่แค่เราจะได้ฝึกทักษะการเป็นล่ามแต่เรายังได้ฝึก mindset ในเรื่องของการฟังในเรื่องของการพูดการวางตัวคือมันเป็นทักษะที่ใช้ได้ในหลายๆงาน
ผมเชียร์เลยนะ ให้ลองมาสมัครกัน เจอของจริงดู คอร์สนี้แหละครับ จะเป็นคอร์สที่จะสอนเพื่อนๆ ให้เข้าใจถึงการเป็นล่ามที่ดี ผมมั่นใจอย่างหนึ่งเลยนะว่าทักษะและความสามารถหลายๆอย่าง หลังจากจบคอร์สนี้ไปเนี่ยทุกคนได้ใช้ประโยชน์แน่นอนครับผม และผมเชื่อนะว่าทุกคนจะมีศักยภาพในตัวเองที่ดีและก้าวกระโดดได้มากขึ้นอย่างแน่นอน
จริงๆ confirm พี่รู้สึกตัวเองเลยว่าพี่อะสามารถมีสติทุกครั้งที่ฟังแล้วก็แบบสามารถที่จะเก็บรายละเอียดได้มากขึ้นทุกๆครั้งในการเรียน
และในพื้นที่ตรงนี้ที่ผมได้เรียน พี่เมลอนเป็นคนที่สร้างบรรยากาศของการที่กล้าจะผิดพลาดได้ ซึ่งใครก็ตามที่ได้เรียนตรงคอร์สนี้เนี่ยผมมั่นใจว่าใครกลัวความผิดพลาดเนี่ยไม่จำเป็นต้องกลัว สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมบอสนะครับ แล้วก็เรามาอยู่กับพี่ป้าป้า เราสองคนเป็นคนที่ได้เรียนคอร์ส Exclusive Interpreter Coaching มาแล้ว แล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะว่าความรู้สึกตอนที่เราเรียนก่อนเรียนแล้วหลังเรียนเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างแล้วอย่างแรกเลยผมถามพี่ป้าป้าก่อนละกันนะว่าตั้งแต่ก่อนที่พี่เรียนคอร์สมาเนี่ยจนจบแล้วเนี่ยพี่รู้สึกว่าจุดไหนเนี่ยที่พี่รู้สึกพัฒนาเป็นพิเศษ พี่ได้เห็นอะไรในตัวของตัวพี่เองบ้างหลังจากได้เรียนคอร์สนี้จบครับผม
อย่างแรกที่พี่เห็นได้ชัดที่สุดเลยนะคะจะเป็นเรื่องในด้านทักษะการฟังน้องเมลอนเนี่ยคอยบอกตลอดเวลาว่าการฟังเป็นทักษะที่สำคัญมากๆในเรื่องของการเป็นล่ามพี่รู้สึกตัวเองเลยว่าพี่อะสามารถมีสติทุกครั้งที่ฟังแล้วก็แบบสามารถที่จะเก็บรายละเอียดได้มากขึ้นทุกๆครั้งในการเรียนแต่ละคลาสทั้งเนื้อหาทั้งอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันดีมากๆแล้วมันก็มีประโยชน์มากๆในการทำงานล่าม
ครับผม ว้าว
อย่างที่สองก็คือเรื่องการวางตัวเป็นเรื่องที่สำคัญมันเป็นเรื่องของบุคลิกเนาะที่แบบว่ามันช่วยส่งเสริมบุคลิกของเราเวลาที่ทำงานอย่างที่สามก็คือเรื่องของการพูดการออกเสียงให้ชัดเพื่อที่เราเนี่ยจะสื่ออารมณ์ให้
ครับผม
audience ฟังแล้วก็ส่งถึง audience ได้มากขึ้น อันนี้ค่ะเป็น3อย่างที่พี่รู้สึกว่าพี่พัฒนาได้เยอะขึ้นมากๆทางบอสเป็นยังไงบ้างคะ
ก่อนที่ผมจะเรียนคอร์สเนี่ยคือผมบอกเลยผมเป็นคนที่กลัวการผิดพลาด เพราะงั้นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างผมมักจะเตรียมตัว มาให้โอเคให้ดี แต่ถึงอย่างนั้นไม่ว่าเราจะเตรียมตัวดียังไงเราก็ยังมีจุดข้อผิดพลาดอยู่เสมอทำให้เวลาเรารับมือกับข้อผิดพลาดเนี่ยส่วนตัวผมจะรู้สึกแย่มาก แต่อย่างหนึ่งเลยในคอร์สของพี่เมลอนที่ผมได้เรียนมาเนี่ยคือความผิดพลาดไม่ใช่เรื่องน่ากลัว และมันเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ได้และพัฒนาได้ แน่นอนครับ หลายๆครั้งที่ผมได้เรียนเนี่ย จุดนี้ผิด จุดนั้นผิด มีครั้งหนึ่งที่ผมรู้สึกเสียใจจนตาซึม น้ำตาไหลอะแต่มันเป็นการที่เราผิดตรงนี้ดีกว่าผิดในงานจริง และในพื้นที่ตรงนี้ที่ผมได้เรียนเนี่ย มันเป็นที่ที่เราจะผิดพลาดยังไงก็ได้จริงๆ พี่เมลอนเป็นคนที่สร้างบรรยากาศของการที่กล้าจะผิดพลาดได้ ซึ่งใครก็ตามที่ได้เรียนตรงคอร์สนี้เนี่ยผมมั่นใจว่าใครกลัวความผิดพลาดเนี่ยไม่จำเป็นต้องกลัว คุณสามารถเรียนรู้ได้และรับมือเข้าใจกับมันได้ อย่างที่สองเนี่ย ผมมองว่าด้วยความที่ผมกลัวความผิดพลาดเนี่ยเราอยากทำให้มัน perfect ถูกไหม แน่นอนเราไม่ใช่คน perfect และความ perfect เนี่ย ไม่อาจเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ครั้งแรก หลายๆคนคิดนะ เตรียมตัวดีอะไรอย่างไรก็แล้วแต่มันก็มีเรื่องผิดพลาดแล้วเราก็มักจะ fail ในความ perfect นั้น แต่ถึงอย่างนั้น จะทำอะไรให้มันดีให้มัน แน่นๆให้มันเก่ง เราก็ต้องฝึกทำทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ แล้วความ perfect จะเกิดขึ้น มันไม่มีทางที่ความ perfect จะเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ครั้งแรกอยู่แล้ว นี่คือ2สิ่งที่ผมเรียนรู้ได้จากคอร์สนี้ครับ แล้วพี่ป้าป้าประทับใจอะไรที่สุด
ที่จริงมีเยอะมากแต่ถ้าที่สุดเนี่ยก็คือชอบความเป็นครูของเมลอน ชอบมากๆคือ อย่างแรกอะ สิ่งที่ชอบในทุกคลาสคือการที่เมลอนอะชี้ pain point มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆในการฝึกในทุกๆครั้งมันทำให้เรารู้ว่าเราควรจะพัฒนาไปยังไงได้บ้างแล้วก็อย่างที่สองคือในทุกๆครั้งอ่ะมันก็จะมีการเกิดการผิดพลาดบ้าง แต่พี่มองว่าเมลอนก็มีเหตุผลในทุกๆครั้ง
จริงครับผมเห็นด้วย
ที่บอกเราว่า เอออันนี้มันยังเป็น pain point นะมันควรจะพัฒนาไปทางไหนบ้างนะอะไรเงี้ยค่ะมันเป็นเหตุเป็นผลที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเปิดใจที่จะรับฟังแล้วเราก็พัฒนาตัวเองไปได้ในแบบที่ดีขึ้นอย่างที่สามที่ต้องขอบคุณเมลอนมากๆที่คอยให้กำลังใจเราในทุกๆคลาสเหมือนกัน
สำหรับผมนะ เอาตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เรียนเนี่ย คือผมได้มองเห็นศักยภาพของตัวเองที่เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดในทุกๆครั้งที่เราได้เรียน ในครั้งแรกที่เราได้เริ่มล่าม เราจะเริ่มอะไรที่ง่ายๆ อาจจะเป็นช่วงแบบคลิป 5 นาทีอะไรอย่างนี้ ซึ่ง ในช่วง 5 นาทีตอนนั้นเนี่ยผมล่ามได้ไม่ดีเลย แบบฟังไม่รู้เรื่องพูดอะไรก็ไม่รู้ติดๆขัดๆเหมือนคนติดอ่างอะไรอย่างนี้ แต่หลังจากที่ได้เรียนต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ พี่เมลอนคอยจะชี้ปัญหา จุดที่เราติด ทำให้เราสามารถแก้ไขปัญหาได้ถูกจุดมากขึ้น เพราะงั้นในการทุกๆครั้งที่เราได้เริ่มเรียนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ย เราล่ามได้นานขึ้น เราไม่เหนื่อย เราสนุกกับการล่ามมากขึ้น และเราเพลิดเพลินกับการที่เราได้พูดแล้วคนฟังก็เข้าใจมากขึ้น นี่คือสิ่งที่ผมประทับใจมากครับ ตั้งแต่เรียนมาจนถึงตอนนี้เลย
ใครก็ตามที่มีความสนใจในเรื่องของการล่ามคอร์สเนี้ยค่ะไม่ใช่แค่เราจะได้ฝึกทักษะการเป็นล่ามแต่เรายังได้ฝึก mindset ในเรื่องของการฟังในเรื่องของการรับฟังในเรื่องของการพูดการวางตัวคือมันเป็นทักษะที่แบบเราใช้ได้ในหลายๆงานเอาไปใช้ได้งานอื่นก็ได้ก็คือถ้าอยากที่จะพัฒนาตัวเองอยากที่จะ challenge ตัวเองมากขึ้นก็ลองมาเรียนคอร์สนี้ด้วยกันค่ะ
ส่วนตัวผมนะ ฝากถึงทุกคนนะครับที่ สนใจล่ามอยากทำล่าม ผมเชียร์เลยนะ ให้ลองมาสมัครกัน เจอของจริงดู เราจะได้เข้าใจถึงเนื้องานของล่าม แล้วสิ่งที่ล่ามควรจะมี แน่นอนครับคือการล่ามหรืออะไรอย่างนี้ ใครๆก็ทำได้ แต่การเป็นล่ามที่ดีล่ะ ต้องทำยังไง ซึ่งคอร์สนี้แหละครับ จะเป็นคอร์สที่จะสอนเพื่อนๆ พี่ๆทุกคนให้เข้าใจถึงการเป็นล่ามที่ดี ผมมั่นใจอย่างหนึ่งเลยนะว่าทักษะและความสามารถหลายๆอย่าง หลังจากจบคอร์สนี้ไปเนี่ย ทุกคนได้ใช้ประโยชน์แน่นอนครับผม ก็
เห็นด้วยมากๆเลยค่ะ
ขอให้สนุกแล้วก็ประทับใจ มั่นใจแหละ 2 อย่างนี้เจอแน่ๆและผมเชื่อนะว่าทุกคน
Confirm
จะมีศักยภาพในตัวเองที่ดีและก้าวกระโดดได้มากขึ้นอย่างแน่นอน หลังจากที่ได้ผ่านคอร์สนี้ไป อย่างเช่นผมกับพี่ป้าป้าเป็นต้น
ต้องค่ะ
ครับ แล้วเจอกันนะทุกคน
แล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ